เอาละครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การแข่งขัน Home Sweet Home Online Thailand Tournament Premium League ซีซั่นที่ หนึ่ง ในเกมแรกยังอยู่ในเซตที่ สอง ครึ่งหลัง ยังเป็นเบลอยู่ครับอยู่กับผมโฟร์เซนนะ
ครับผมกอฟโบนี่จังครับ
โอ้โหเมื่อสักครู่ครับบอลดอทนะทำโจทย์ให้เซอร์ได้ง่ายเหลือเกินครับเก็บ สี่ ไปใน หนึ่ง พิธีเลยครับตรงนี้ครับ
ใช่ครับผมเท่ากับว่าทางด้านของทีม YuuKi โดนเพื่อนบังคับลงเนี่ยต้องการสวนแค่สองพิธีเท่านั้นครับเพื่อที่จะชนะเลยฮะ
ใช่ครับสวดสองพิธีเสร็จเมื่อไหร่ตายสี่ไปก็ชนะอยู่ดีครับโอ้แล้วตรงนี้เหมือนจะใช้กินเคิร์ดเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมเลือกที่จะใช้กินยาสั่งมาพังข้างล่างกันไปก่อนครับแล้วทางด้านของมารอความตายฮะ
ใช่ฮะแล้วกดเกิดจะสั่งมาครับเหมือนจะเจอครับเป็นทางฝั่งของจันเตอร์หรือเปล่าครับตรงนี้ครับติมครับ
ใช่ครับจานเติ้งติมครับผมวิ่งมาจังหวะนี้เลี้ยงสแตมมาสแตมหมดแล้วยังไงต่อมีมีดป่าโอ้โหปาปากันตันออกเลยครับผมเป็นฮิตแรกก็นั้นฮะ
โอ้โหปาทักทายกันมาครับเมื่อสักครู่แม่นด้วยนะครับแต่การตันมันออกมาดีครับแล้วลงเล่นเป็น combo ครับเป็นรูทองชั้นสามแล้วก็รูทองตรงบันไดเลื่อนตรงนี้ครับฉีกกันไปยาวๆเลยครับจันเตอร์ฮะ
ใช่ครับผมแต่ว่าลุงข้างด้านจะสับโอ้โหแล้วปามีดแม่งอีกแล้วครับอาจารย์เติ้ลนี่ไม่เป่าจริงๆครับฝีมือการปามีดของอาจารย์เติ้ลนะ
ใช่ครับแต่โอ้โหแต่ตัวเองครับ stamina ก็หมดเหมือนกันครับตรงนี้ครับโดดรูทองตรงบันไดเลื่อนล็อกกันไปก่อนครับแล้วในมือน่าจะมีเป็นทางฝั่งของ stamina หรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมยังได้ Energy Drink ครับผมเล่นมาตรงชั้นล่างครับผมเล่นมาแย่ครับผมให้เพื่อนคอยตั้งแท่นชั้นบนแล้วอื้อฮือเลือกที่จะบัตร portal ลงมาแล้วจังหวะนี้เหลือสองฮิตแล้วตีของตกมา Energy Drink หายอะ
โอ้ใช่ครับตรงนี้แย่อยู่เหมือนกันครับต้องวิ่งขึ้นไปเล่นรูทองชั้นสามแล้วครับจานเตอร์ครับก่อนที่จะโดนตีฟรีครับตรงนี้แล้วมีดมาพอดีกดโล่กันกันไปก่อนครับมารอความตายฮะ
โอ้โฮรู้ครับผมว่าเขาจะปาปี้มาในจังหวะที่ทางด้านของมารอความตายโผล่ครับเลยกดโล่ดักมาและจังหวะนี้ครับผมรู้ว่าบัตร portal ไปแล้วก็เลยใช้ลิฟต์ใหญ่ไปเลยครับ
ใช่ครับสร้างความแตกต่างเลยนะครับตรงนี้ครับเมื่อสักครู่ครับใช้บอท portal ก่อนแล้วค่อยลงลิฟต์เลยตามไม่ได้กลายเป็นหลุดเลยแล้วน่าจะไปหายา reset ตัวเองขึ้นมาเรียบร้อยครับจันเตอร์ครับ
ใช่ครับผมมียาเซตไว้ครับสำหรับลิฟต์ใหญ่ชั้นล่างครับผมและตอนนี้ครับผมมาไล่ทางด้านของโรแมนติกที่เล่นทางด้านของมานพครับ
เปประตูกันไปเลยครับเอา safe เลยครับทางฝั่งของโรแมนติกครับแล้วรูตรงนี้มันยังล็อกอยู่ต้องขึ้นไปชั้นสามก็ล็อกอยู่เหมือนกันหรือเปล่าครับ
อื้อฮือน่าจะ
ชั้นสามไม่ได้ล็อกครับขออภัยฮะ
ยังไม่ได้ล็อกครับผมแต่ว่าจังหวะนี้น่าจะล็อกไหมโอ้โฮแต่ perk ข้างหน้าของปิดหลุมยังไม่ทำงานยังโดดได้ต่ออีกหนึ่งทีครับ
ใช่ไล่ตามกันมาคนใหม่โอ้โหแล้วพิธีครับเซตเสร็จไปหมดครบทั้งสามพิธีแล้วเหลือแค่สวดแล้วเลยครับทีมเซอร์ครับ
โอ้โฮนี่เป็นข้อแตกต่างเลยนะครับผมทางด้านของทีม Vox'Z กับทีม YuuKi ครับผมคือสามคือเวลาเขาตั้งแท่นเนี่ยทางด้านของเซอร์ทีม YuuKi เขาจะจุ๊กไปในทางอื่นนะครับผมเลยทำให้สามารถตั้งแท่นได้อย่างสบายไม่โดนฮิตฟรีครับ
ใช่แต่ตรงนี้ครับโรแมนติกก็กำลังจะเป็น one hit นะครับแล้วโอ้โหฉีกมาครับน่าจะฉีกไปตรงลิฟต์เล็กตรงนี้มีประตูให้เปยื้อตัวเองอยู่ครับส่วนที่เหลือก็สวดกันเลยครับ
ใช่ครับผมเพราะขอแค่สองพิธีครับผมตอนนี้ที่บอกได้คำเดียวเลยว่าแยกกันสวดสามคนเลยครับผมพิธีไม่ใกล้จะเสร็จแล้วครับทั้งสามพิธีฮะ
ใช่ครับน่าจะติดติดพร้อมพร้อมกันเลยทั้งสามพิธีครับโรแมนติกต้องยื้อให้ได้ให้พิธีเสร็จครับจะได้ reset เลือดตัวเองขึ้นมาฮะ
โอ้โหจุกหนึ่งสวดสามครับผมแผนรัดสวดครับผมเมตาจีในสมัยก่อนลงไปเมตาสองก็เสร็จไปแล้วหนึ่งพิธีครับผมปิดประตูแพ้แล้วฮะ
ใช่ครับตรงนี้ได้มากที่สุดก็เสมอครับตรงนี้ใจร้อนแล้วครับกดเป็นบัตร portal มาเลยครับมาไล่เพื่อที่จะเอาเฟสแรกครับ
และเรียบร้อยครับผม ชนะไปแล้วครับสำหรับทางด้านของทีมยูกิครับส่วนครบสองพิธีครับผมสองศูนย์นะ
โอ้เก็บวันนี้ไปได้ไม่มีปัญหาเลยครับทางฝั่งของทีมยูกิครับเรามาดูกันว่าจะสวดครบสามพิธีแล้วฆ่าผีหรือเปล่าเพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้วสามพิธีเสร็จไปที่เรียบร้อยครับตรงนี้ไวจริงๆครับ
โอ้ ไม่ทันไรเลยครับผมสามพิธีไวมากครับผมไม่ถึงสี่นาทีฮะไวจริงๆกันเลยทีมยูกิฮะ
ใช่ครับโอ้โหแล้วตรงนี้ครับน่าจะมาให้ฆ่าเล่นเลยหรือเปล่าก็เดอะบวยครับยังครับยังจุกอยู่ครับตรงนี้ฮะ
โอ้โหแล้วเล่นเจด้วยครับผมตัวนี้นี่อึดถึกทนนะผมถึงแม้ว่าจะเลือดหนึ่งแต่ว่าสแตมป์สี่ครับผมวิ่งยาวๆกันไปครับแบบเดอะบวยฮะ
นี่ครับไล่เดอะบวยมาแล้วโรแมนติกครับขึ้นมาไปที่เรียบร้อยครับเลือดครึ่งหลอดตรงนี้มีเซอร์สี่คนน่าจะรอฆ่าผีเลยครับแต่ว่าอย่าลืมครับทีมยูกิก็ไม่ได้เซตของไว้ฆ่าผีในช่วงต้นเกมเหมือนกันครับเพราะเลือกที่จะปั่นพิธีก่อนเนี่ย
ใช่ครับผมน่าต้องไล่ตัดทางด้านโรแมนติกให้ได้ครับผมเพื่อที่จะเหลือสามคนแล้วดูเหมือนว่ามีคนจะง้างประตูออกห้าสิบครับผมทางด้านของประตูชั้นลิฟต์ชั้นสองครับชั้นใหญ่ฮะ
อาจารย์เติ้ลครับเมื่อกี้ปามีดมาแม่นอีกแล้วแต่ก็อย่าลืมว่าเขามีการตันเหมือนกันครับเหมือนมัน มันเนี่ยพยายามที่จะเปิดประตูออกเลยครับตรงนี้ไม่เลือกที่จะฆ่าผีหรือเปล่าครับทางฝั่งของยูกิครับเหมือนจะยังนะครับ
น่าจะเกมไวครับผมจังหวะนี้เพราะยังไงก็ชนะแล้วก็เลยเลือกที่จะจบเกมไวๆไปเลยครับผมตรงนี้แล้วอาจารย์เติ้ลปาพี่บาร์บี้โยกหลบไปก่อนแล้วมารอความตายฮะ
อ๋อออกไปแล้ว ใช่ครับโอ้โหตรงนี้ครับมันนี่ออกไปแล้วครับเซอร์อีกสามคนจะรอฆ่าหรือว่าจะออกครับน่าจะจูกรอประตูหรือเปล่าฮะ
แต่ว่าข้างบนชั้น ใช่ครับหน้าจุกรอประตูเพราะว่าตอนตอนนี้นี่มีเพิ่มมาอีกหนึ่งบานครับขาดอีกสองบานครับผมเพื่อที่จะได้ออกให้หมดสามคนนะโอ้โห
โอ้โหแล้วปามีดมาตรงนี้โดนไปอีกแล้วครับตรงนี้ ความแม่นนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับจานเติ้ลครับปาไปสี่โดนไปสี่เลยครับ
สวย โอ้โฮแม่นมากๆครับสำหรับจานเต้ยครับผมปามีดคมๆเลยครับแล้วอื้อฮือเหมือนว่าทางด้านของโรแมนติกจะไม่ใช้ยาเลือกเยี้ยวประเอ่อประตูออกเองหรือเปล่าว่ายาลงสามรูไม่ได้ใช้ครับ
ใช่ครับที่ยูเอ่อที่ทีมยูกิไม่เลือกที่จะฆ่าผีอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีของเซตไว้นะครับเลือกที่จะปั่นวิธีก่อนนะตรงนี้ก็เลยต้องออกประตูกันไปครับเอา safe ก่อนครับ
ใช่ครับผมนี่คือข้อเสียครับผมในการที่รัดสวดไวครับคือเราจะไม่มีของมาในช่วง phase fight นั่นเองครับ
โอ้แล้วมากดบัตร portal มาครับเจอเป็นเดอะบวยกำลังเปิดประตูอยู่ตรงนี้มีสามฮิตก็น่าจะออกได้ไม่มีปัญหาเลยครับน่าจะยื้อเวลาให้จันเติ้ลหาอีกประตูอีกหนึ่งบานครับแล้วเจอแล้วด้วยครับ
โอ้โฮ และน่าจะเรียบร้อยแล้วตรงนู้นก็ออกไปแล้วครับสำหรับจาเติ้ลและทางด้านของเดอะบวยมีสองพิษกับประตู ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น่าจะไม่มีปัญหาและเรียบร้อยครับผมรอดสี่ครับผมเสียแค่เฟสเดียวสำหรับทางด้านของทีมยูกิฮะ
โอ้โหถือว่าทำได้ดีครับทีมเซอร์ได้โจทย์มาง่ายจริงๆนะครับจากจากยูกิที่เล่นเป็น killer ในรอบแรกครับ
โอ้โฮสวดไวมากเลยครับผมไม่คิดเลยครับว่าทางด้านของทีมยูกินี่จะเล่นแผนจุกหนึ่งสวดสามขนาดนี้ครับผมแต่ต้องมาดูกันนะครับว่าสวดเสร็จในเวลากี่นาทีฮะ
ใช่ครับเกมนี้ก็ชนะกันไปนะครับทีมยูกิชนะทีมวอล์กไปสองต่อศูนย์เกมครับไว้เดี๋ยวเรามาดูเกมถัดไปนะพักกันสักครู่เดียวครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมโอ้โฮ